สวัสดีครับมาเจอกับช่างตี๋หลักหก channel คนในรุ่นนั้นนะได้เศรษฐีครับ วันนี้ก็ป่านุเขาก็ไป ทำงานนะครับ วันนี้ก็ช่างตีไม่ได้ไปนะครับ เพราะว่าวันนี้ช่างตีก็เกินยางนะครับ วันนี้ช่างตี มาดูครับ วันนี้มาขาวไม่อยู่ครับ วันนี้ก็ วันนี้ช่างตีก็อยู่บ้านกันเดียวอยู่หลายคนเนี่ยช่างแมวก็อยู่ครับ แต่วันนี้ไม่ได้ไปครับ เพราะว่าช่างแมวเขากลับไปเที่ยวไหนไม่รู้ นี่ครับ ก็วันนี้ก็เหลือกันแค่เราแค่นี้ครับ นี่ครับ ก็วันนี้เหลือแค่มากระโดดอยู่คันหนึ่งครับ มาข่าวไปทำงานสวนใครไม่รู้ครับ รู้ว่าสวนครับ มาข่าวมาตอนไหนไม่รู้เลย นาวันนี้น่ะมาทั้งวันไหมไม่รู้ครับ ก็วันนี้เหลือแค่คันเดียวนะวันนี้ก็ตั้งตีก็ไม่ได้ถ่ายคลิปเลยนะ ก็เพิ่งเสร็จครับเพิ่งเสร็จจากงานของตัวเองครับ ก็ฝากติดตามนะครับ ช่างตีหลักของ channel นะครับ แล้วก็คนในรุ่นนอนน้อยนะครับ วันนี้ รถมาขาวไม่อยู่ครับ ดู มีกิ๊กเกอร์นี่สวยเลยกิ๊กเกอร์ กลุ่มของป้านุ กลุ่มอะไรไม่รู้ครับ คำท้ายเท่มากเลยครับคันนี้ มาขาวไม่อยู่ครับ ก็คือมาขาวอยู่กับอัดวิดีโอลง YouTube อะไรนี่มาขาวไม่อยู่ครับ นี่ครับ ก็ตอนนี้คุณปู่ หนึ่งคุณปู่สองก็ไม่ได้ขับแล้วนะครับดูสภาพเป็นอย่างนี้นะครับ จอดไว้นานเลยมากเลยครับดู โอ้ยาง ไม่ที่ไม่ขับเอ้ยตรงนี้มันเป็นอะไรไม่รู้เนี่ย นี่ ตรงนี้ก็เป็นครับ จอดไว้นานก็เลยเป็นเลยครับเนี่ย นี่เป็นมากเลยครับ <coughs> ก็ยังไงเดี๋ยวดู มากระโดดครับ ก็ นี่ครับจะจอดไว้อยู่ตรงนี้ครับนักกิฟก็อยู่ครับป่านนี้ไปทำงานสวนนักกิฟครับ ก็ยังไงก็ติดตามนะครับสวัสดีครับ